พี่สุประชัยมาดูประเด็นใหญ่
ครับ
กรณีการถือหุ้น KBANK ของ GULF Development ที่จากการเปิดเผยตัวเลขล่าสุดอันนี้ถ้านับตาม
ครับ
แบบฉบับ
อือฮึ
ของตลาดหุ้น
ครับ
หรือของกลต.
อ่า
นะฮะวันนี้ก็ต้องบอกว่าสัดส่วนการถือครองหุ้นของ GULF เนี่ยมันข้ามเส้น 10% ขึ้นไปละ
ใช่ข้ามเส้นละ
ฉะนั้นการข้ามเส้น 10% เนี่ย สำหรับสถาบันการเงินถือเป็นเรื่อง sensitive
<laughs> ใช่ใช่ละเอียดเออ
ขั้นที่ 2ถ้าขั้นที่3นี่คือจะรุนแรงที่สุดนะ
เออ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  ขั้นที่สองใช่ไหม
งั้นขั้นที่1เนี่ยมันคือเส้น
ครับ ครับ
5% เส้น
5%
5% อันนี้ก็ต้องขออนุญาตจากทางแบงก์ชาตินะ
ครับอ่า
แต่ก็แน่นอนไอ้การพิจารณาการตรวจสอบอะไรมันก็จะไม่เข้มข้นเท่าไหร่ก็โอเคก็มันอาจจะเป็นเรื่องของการลงทุนว่ากันไปนะฮะแต่พอมาเส้นที่2คือเส้น
อืม อ่าครับ ครับ
10% อันนี้ถือว่าเข้าแดนเซนซิทีฟแล้ว
เออเออเออ
นะที่โดยปกติการไปขออนุญาตเนี่ยแบงก์ชาติเขาก็ต้องมีการตรวจสอบสถานะกิจการของ
อือหือ
ผู้ที่จะเข้ามาเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่
อืม
ในสัดส่วนที่มากกว่า 10% ในแบงก์ใดแบงก์หนึ่ง
อ่าใช่
นะต้องมาดู
โอ้โห
นะฮะความสามารถในการบริหาร
อ่าครับ
นะฮะไม่ว่าจะเป็นทางการเงินหรือการบริหารกิจการแบงก์
ครับ อืม
นะฮะคือ ตรวจยิบแล้วล่ะ
ครับเออ
นะฮะ แล้วมันจะมีเส้นสุดท้ายคือเส้น 25% อันเนี้ยเข้าข่ายแตกหัก
เออเออนะ ครับ <laughs> แตกหักแตกหักเหรอ
เข้าข่ายแตกหักเพราะมันจะไม่ใช่อยู่แค่ที่แบงก์ชาติแล้ว
เออ อ่า
นะแบงก์ชาติก็ตรวจสอบเข้มข้น
อืม
นะฮะส่วนหนึ่ง กับอีกส่วนหนึ่งที่ต้องไปขอ
อืม
อนุญาตนั่นคือกระทรวงการคลัง
อ่าโอ้25%เนี่ยนะ
25% มันเป็นจุดแตกหักแล้วคืออันนี้มันเทคโอเวอร์กันแบบ
เออ
<laughs> คือเปลี่ยนเจ้าของแบงก์เลยอะ
<laughs> ใช่ เออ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 อันนี้ต้องไปขอกระทรวงการคลัง
ถูกไหมฮะ อันนี้คือหลักการ
ครับ
ตามกฎหมายก็ว่ากันไปตามกฎหมายก็หลักๆจะเป็นพรบสถาบันการเงินแล้วก็จะมีประกาศของแบงก์ชาติบางส่วน
อือฮึ ครับ
นะฮะตอนนี้พอไปนับ percentage หรือว่าสัดส่วนในการถือครองหุ้น
ครับ
ของ GULF ใน KBANK เนี่ย
อือฮึ
แบงก์ชาติเขาก็จะมี แนวทางในการนับหรือวิธีการนับ
อ่าอ่า
อีกแบบหนึ่ง
อีกแบบหนึ่งอีกแบบหนึ่ง
ซึ่งมันแตกต่างจากวิธีที่ตลาดหุ้นนับ
อ่าใช่นะฮะที่แตกต่างกันเนื่องจากว่าอย่างกรณีของ สำนักงานกลตก่อนนะฮะในแง่ของตลาดทุนเนี่ยเขาก็จะมีการนับโดยที่เขาจะหักไอ้ส่วนที่การซื้อหุ้นคืนเพราะอย่าลืมนะกสิกรไทยก็มีการซื้อหุ้นคืนไป
มีโครงการ Treasury Stock
อ่าใช่มีการซื้อหุ้นคืนไปบางส่วนแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย ทางกลตเขาก็จะหักตัวที่ซื้อหุ้นคืนออกไป
ครับ
แล้วก็พอผนวกกับตัวของกราฟที่เข้ามาถือหุ้นตรงนี้มันก็เลยทำให้พอมันหักตัวหารตัวเปอร์เซ็นต์ตัวจำนวนหุ้นที่ซื้อคืนออกไปปุ๊บเนี่ยทำให้จำนวนหุ้นที่เอามาคำนวณเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันน้อยลงไปมันก็เลยทำให้พอหักออกไปปุ๊บมันก็เลยทำให้ตัวของกราฟเนี่ยข้ามเส้น 10%ขึ้นมา อันนี้ในมุมกลต
มันก็ไป differentiate
ครับ
กันตรงนั้นแหละ
ใช่ครับ
นะว่านับแบบที่หักหุ้นจากโครงการ
อ่า
Treasury Stock
ครับ
หรือนับแบบไม่หักหุ้นจากโครงการ Treasury Stock
ใช่
เพราะ to be fair คือตอนผู้ซื้อเขาก็ซื้อเขาก็รู้ว่าสัดส่วนเขาอยู่ตรงไหนแล้วเขาไปได้ไม่เกินตรงไหนเขาก็หยุดตรงนั้นแต่พอมันมีการซื้อหุ้นคืนมันก็เลยทำให้หุ้นจำนวนหุ้นในตลาดมันหายไป
ใช่ ครับ อืม อืม มันหายไป
งั้นวิธีคิดของกลต
ครับ
ก็คือเขาต้องนับรวมส่วนหุ้นที่หายไปแต่ฝั่งของแบงก์ชาติเขาไม่ได้นับตรงนั้น
อ่า เขาไม่ได้นับเลยครับ
นะฉะนั้นวันนี้ถ้ายึดตาม การนับของแบงก์ชาติ
อือหือ
GULF ถือว่ายังไม่ได้ข้ามเส้น 10%
ใช่ยังไม่ข้าม
เอาละนี่คือประเด็นหนึ่งแต่ก็ยังไม่ใช่ประเด็นหลักที่เราจะนำเสนอ
ครับ
ในวันนี้
อ่าครับ
นะ ประเด็นถัดมาซึ่งก็น่าจะเป็นไฮไลท์สำคัญคือพอมันมีการรายงานตามแบบ 246-2 คือการได้มาซึ่งสินทรัพย์นะกรณีของ GULF ในตัวหุ้น KBANK นะที่พอคนเห็นปั๊บอ้าวข้าม 10% แบบนี้ take over แน่นอน
<laughs> ไปนู่นแหละเทคโอเวอร์แน่ก็10%
โอ้ 10% นี่คือถ้าจะนับเป็น
โอ้โห
single account หรือบัญชีรายเดียว
อ่าฮะ อ่าอ่า
GULF นี่คือผู้ถือหุ้นใหญ่อันดับหนึ่ง
อ่าอ่าใช่
ของ KBANK นะ
ใช่ใช่ใช่อันดับหนึ่งนะ
คืออันดับหนึ่งที่มันโชว์อยู่ในทำเนียบผู้ถือหุ้นใหญ่วันนี้มันคือบัญชี NVDR
อ่า
NVDR เนี่ยมันเป็นเหมือนเป็น portal คือมันเป็นบัญชีรวม
บัญชีรวมใช่ใช่ใช่เออ
ของนักลงทุนต่างชาติ
อ่าใช่
นะที่พอกดเข้าไปดูใน NVDR มันก็จะมี custodian อยู่ 10-20 เจ้า
เออเออเออ
นะที่มาร่วมกันถืออยู่ในบัญชีเดียวกันคือ NVDR งั้นไอ้บัญชีรวมตรงนี้
อ่า
13%
ครับ
นะฮะอีกหนึ่งนัยยะสำคัญคือไม่มีสิทธิ์โหวตนะ
อืมไม่มีสิทธิ์โหวตอ่า
เพราะเป็น NVDR
อ่าอ่าอ่าตัดออกไปแล้วไม่มีสิทธิ์โหวตตรงนี้
ถูกต้อง
อ่าฮะครับ
งั้นถ้านับเป็น single account เนี่ย GULF ที่ 10% 10% เศษๆตรงนี้
อือหือ
ถือเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่สุดอันดับหนึ่ง
อืมอืม
ของธนาคาร
อ่า
วันนี้ไปดูกลุ่มล่ำซำก็ไม่เห็นชื่อตรงไหนนะ
ครับ อ่าใช่
คือไม่รู้ว่าจะไปอยู่ใต้ custodian ไหนหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบจริงๆแต่ไม่มีชื่อล่ำซำเลย
อ่าอ่าใช่ อืมไม่มีเลยไม่มีเลย
ไม่มีเลยถูกไหมแม้แต่บัญชีเดียว
ครับไม่มีเลย อ่าไม่มีเลยนะฮะใน22ผู้ถือหุ้นใหญ่ตอนนี้
ไม่ชัวร์จะไป อยู่ใน NVDR หรือใน
ครับ
Custodian ตัวไหนหรือเปล่าไม่รู้
อืมไม่รู้
แต่ที่ชัดๆ คือมีชื่อ GULF Development
อ่าใช่
10% เศษๆงั้นเข้าสู่ประเด็นในเรื่องนี้ว่าตกลงแล้ว
ใช่แล้วนะครับ อืม
take หรือไม่ take
<laughs> เออเออเออ
นะซึ่ง
ครับ
take หรือไม่ take มันก็จะนำไปสู่คำถามถัดมา
ครับ
ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้าง คณะกรรมการของกสิกรไทยหรือว่า KBANK หลังจากนี้หรือไม่
อืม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 เพราะอย่าลืมนะฮะ10%เนี่ย ได้ board seat นะ
คือ
ถ้าตามเกณฑ์นะถ้าตามเกณฑ์
มันต้องได้อยู่แล้ว
ถ้าเกณฑ์
แล้ววันนี้เอา Single Account อย่างที่บอก
เออเออเออ
10% นี่คือใหญ่สุด
เออเออใช่เออ
มันไม่ใช่ตายกฎตายตัวว่า 10% ได้1 board seat อันนั้นมันกรณีที่แบบอาจจะมีผู้ถือหุ้นใหญ่
เออ อ๋อ
เขาสัดส่วน 40% 50% แต่วันนี้
เออ
10% คือผู้ถือหุ้นใหญ่อันดับหนึ่ง
อ๋ออ๋อเออเออเออใช่อันดับหนึ่งเออถ้าดูตามสัดส่วนตรงนั้นใช่ใช่อันดับหนึ่งนะอ่าอ่าใช่
ถูกไหมฮะดังนั้นนั่นก็แปลว่าเสียงข้างมากในบอร์ด
อ่าตอนนี้นะ
มันก็ถ้าเขาจะส่งบอร์ดจริงๆมันก็ต้องมาอยู่ที่ฝั่งของผู้ที่ถือหุ้นใหญ่ที่สุด
อืม อืมเออ อ่าอ่าอ่าใช่
มันว่ากันตามสัดส่วน
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่เอออ่า
ถูกไหมฮะก็เหล่านี้เป็นคำถาม
ครับ
1 เทคไหม
อืม
2 ส่งบอร์ดหรือเปล่า
อืม
ซึ่งจากการยืนยันล่าสุดคุณสารัชถ์รัตนาวดีประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท GULF Development จำกัดมหาชนนะฮะก็ยืนยันว่าการลงทุนครั้งนี้ไม่มีวัตถุประสงค์เพื่อเข้าครอบงำหรือ Take Over กิจการและไม่มีแผนส่งตัวแทนเข้าไปดำรงตำแหน่งกรรมการในธนาคาร แม้ว่าตามสัดส่วนการถือหุ้นจะสามารถดำเนินการได้ก็ตาม
อืม
โดยย้ำว่าบริษัทให้ความสำคัญกับบทบาทผู้ถือหุ้นเชิงกลยุทธ์พร้อมใช้สิทธิ์ในฐานะผู้ถือหุ้นในการติดตามตรวจสอบนโยบายแผนธุรกิจและทิศทางการดำเนินงานของฝ่ายบริหารอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะประเด็นธรรมาภิบาลและความโปร่งใส เพื่อให้การลงทุนดังกล่าวนั้นสร้างผลตอบแทนและประโยชน์สูงสุดแก่ผู้ถือหุ้นของ GULF
อืม
ผมว่ามันมีความชัดเจนอยู่ใน wording ตรงนี้นะ
ครับ อือฮึอ่า
1. ไม่เทค
ไม่เทค อือฮึ
2. ไม่ส่งบอร์ด
อ่า ครับ
3. พร้อมจะใช้สิทธิ์
อือฮึ
ในฐานะผู้ถือหุ้น
ในฐานะผู้ถือหุ้นนะ
อย่างเต็มที่เต็มรูปแบบ
ครับ อืม
ผมชอบประเด็นที่ 3 นี่แหละ
เออ
พร้อมจะใช้สิทธิ์อย่างเต็มที่
เออ
เดี๋ยวคงต้องขยายความกันสักนิดหนึ่งว่าการใช้สิทธิ์อย่างเต็มที่ความหมายคืออะไร
อือฮึ อืมอืมเต็มซี่เอ้ยเต็มที่เต็มรูปแบบ ก็น่าสนใจนะครับว่าแบบนี้คุณวาฮะ ถ้าดูเรื่องของเต็มที่เต็มรูปแบบเนี่ยก็คือว่าโอเคละ ในแง่ของแต่ละครั้งแต่ละเอาง่ายๆคือเดี๋ยวจะมีการประชุม สามัญผู้ถือหุ้นที่จะเกิดขึ้นของกสิกรไทยก็ประมาณสักเมษาพฤษภาประมาณเนี้ย
อืม
ไอ้ตรงเนี้ยอย่าลืมนะผู้ถือหุ้นตอนเนี้ยชัดเจนละ
ครับ
ก้าวเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ในแง่ของ ตอนเนี้ยอันดับหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ย การดำเนินการใดๆก็น่าคิดเหมือนกันว่าก็ต้องผ่านผู้ถือหุ้นใหญ่ที่จะต้องโหวตให้
ถูกต้อง
ต้องโหวตให้
ถูกต้อง
อืม
คือผมว่ามันมีนัยยะ
เออ
ไอ้ทั้งเรื่องของไม่เทคหรือว่าไม่ส่งบอร์ดเนี่ยตรงนี้ผมว่ามันก็มีนัยยะเพราะการไม่ส่งบอร์ดเท่ากับว่า
ครับ
GULF เองเนี่ย
อืม
ไม่ได้เข้าไปร่วมในการกำหนดนโยบาย
อ่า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 ใช่ใช่
การบริหารโดยตรง
อ่าใช่
นะฮะหรืออาจจะเป็นนโยบายเกี่ยวกับโครงการพิเศษอย่างเช่น Treasury Stock
อืมอืมอืม
หรือเกี่ยวกับเงินปันผล
ครับ
นะคือ GULF อันนี้ผมว่ามันเป็นการขีดเส้น
อืม
ให้ชัดเจนไว้ก่อนว่าเฮ้ย
อืม
GULF เนี่ยไม่ได้มีส่วนร่วมในการไปกำหนดนโยบายตรงนี้นะ
อืมอืม อ่าก็คือเอาง่ายไม่เข้าไปแทรกแซงไม่เข้าไปครอบงำแต่ฉันจะอยู่ตรวจสอบนะ
เพราะเมื่อไหร่ก็ตามหากว่า
ครับ
มันมีภาพ
อือฮึ
ของการเข้าไปมีส่วนร่วม
อืมอาๆๆครับ
นะฮะหากว่ามีภาพของการ เข้าไปมีส่วนร่วมเนี่ยตรงนี้มันก็อาจจะต้องมีการพิจารณาถึงเรื่อง
ครับ
ความได้เสีย
อ๋อ อาๆๆความได้
การเป็นผู้ได้เสียแล้วมันอาจจะมี
อาๆ
conflict of interest
อะฮะ
อะไรอีกหลายๆอย่างในหลายๆมิติ
อาๆๆ
ฉะนั้นวันนี้การเอาให้ชัดก่อนว่าไม่มีบอร์ดไม่มีตัวแทนเข้าไปนั่งเป็นกรรมการนะ
อาๆๆใช่
นั่นก็คือไม่รับรู้
อาไม่รับรู้เออๆใช่ๆอา
ถูกไหมฮะแต่การลงทุนของบริษัทก็ว่ากันไปตาม valuation ว่ากันไปตามทิศทางผลประกอบการว่ากันไปตามปัจจัยพื้นฐาน
อือฮึ อืม
นะฮะของธุรกิจของ KBANK เอง
อาใช่
นะฮะซึ่ง GULF ก็ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเพิ่งมาลงทุนเขาลงทุนมาระยะหนึ่งแล้ว
<chuckles> ใชๆๆ
น่านพอสมควร
อาเออครับ
นะฮะฉะนั้นวันนี้ก็ชัดไปในส่วนของการไม่เทคไม่ส่งบอร์ดและประเด็นสุดท้ายคือพร้อมที่จะใช้สิทธิ์
อือฮึ อือฮึ
ของการเป็นผู้ถือหุ้นอย่างเต็มที่ฉะนั้นผมว่าอย่าลืมนะ
อือฮึ
โอเคแหละการใช้สิทธิ์ในความเป็นผู้ถือหุ้นเนี่ย
อือฮึ
ก็เป็นเรื่องที่เราก็ สนับสนุน
อือฮึ
ให้นักลงทุนรายย่อยทั่วไปอย่างเงี้ยใช้สิทธิ์ของท่านให้เต็มที่
อา อาๆใช่
แต่ทีนี้มันก็จะมีความแตกต่างตรงคำว่าเต็มที่บางคนถือหุ้นน้อย
อือฮึ อา
นะอย่างเช่นที่เราเห็นกันอันนี้เป็นที่รู้กันดีในยุทธจักรเวลาประชุมสามัญผู้ถือหุ้นเนี่ย
ครับ อือฮึ
นะก็จะมีพวก ร้อยหุ้น
อือฮึอาๆ
ต้องเรียกว่าอะไรดีล่ะ
อือฮึ
ร้อยหุ้น
เออ
แต่ใจถึง
<chuckles> แต่ ใจถึงทำเสียงดังเออ
ร้อยหุ้นแต่ใจถึง
เออ
นะแล้วก็ <laughs> มักจะมีเหตุการณ์อะไรที่เขาก็
อือฮึ
ประหนึ่งเป็นการใช้สิทธิ์แหละเขาก็ exercise
อือฮึ
สิทธิ์ที่เขามีในฐานะผู้ถือหุ้นอย่างเต็มที่
อาใช่
แต่เวลาจะลงคะแนนนะฮะซึ่งการลงคะแนนมันเป็นตัวชี้วัด
อืม ครับ
ถึงการใช้สิทธิ์ของคุณว่าเต็มที่หรือไม่เต็มที่
อืมๆๆ
คุณก็ได้แค่ตามสัดส่วนนั้นคือคุณได้100 หุ้น
อืมๆอาๆตามนั้นๆอาใช่
ถูกไหมฮะ งั้นวันนี้ต้องอย่าลืมว่า GULF เองที่บอกว่าเขาจะใช้สิทธิ์
อือฮึ
ของการเป็นผู้ถือหุ้นรายหนึ่งของบริษัทอย่างเต็มที่เนี่ยแต่เขาถืออยู่
ครับ
10% นะ
อือๆๆๆ 10%
แล้วก็เป็น Single Account ที่ใหญ่ที่สุด
<chuckles> อันดับหนึ่งเลยนะ
ในบรรดาผู้ถือหุ้นทั้งหมดเลย
เออเออ
ที่มี
เออใช่นะครับ
งั้นการใช้สิทธิ์อย่างเต็มที่
อืม
นะไม่ว่าจะเป็นการไปติดตาม
ครับ
นะตรวจสอบ การบริหารกิจการ
อืม
หรือกระทั่ง
ครับ
ใช้สิทธิ์ของความเป็นผู้ถือหุ้นในการตรวจสอบ
อือฮึ
หรือติดตาม
อือฮึ
การกำหนดนโยบาย ของคณะกรรมการ
อืม
ที่ก็ไม่ได้มีคนของ GULF อยู่ในบอร์ด
อาๆๆๆๆครับ
นะ แล้วก็วันนี้พอบอกว่า GULF เนี่ย นะฮะอันนี้ประเด็นที่ 3 พอบอกว่า GULF รวมกับ InTouch มาแล้ว
อืม
แล้วเขาก็กำลังรุกเข้าสู่ธุรกิจด้านดิจิทัล
อือฮึ
อีกขาหนึ่งนะฮะก็มี
ครับ
Virtual Bank
อืม
นั้นแน่นอนวันนี้เรื่องของ ความโปร่งใสเรื่องของธรรมาภิบาลที่ดี
ครับ
มันก็ต้องมาเป็นเรื่องลำดับต้นๆของเขาอยู่แล้ว
อา
งั้นนอกเหนือจากการติดตาม นะฮะควบคุมการบริหารงานการกำหนดนโยบายของบอร์ด
ๆครับ
นะการตรวจสอบด้านความโปร่งใสและธรรมาภิบาลที่ดี
อืม
อันนี้ก็น่าจะอยู่ในสาระสำคัญ
ครับ
ที่เขาก็จะต้อง exercise สิทธิ์ของความเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่
อืม
อย่างเต็มที่อีกเช่นกัน
มอืม
เพราะมันจะมีผลสืบเนื่องกันไง
อ่าอ่าอ่า
แล้วถ้าไม่ไปติดตามตรวจสอบเรื่องเหล่านี้ดูให้ดี
ครับอืม อืม
มันก็จะมีผลต่อผู้ถือหุ้น
อืม
ของ GULF เอง
อ่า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 ใช่ในฐานะผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในกราฟที่ลงทุนใน
ถูก
บริษัทอื่นๆต่าง
ฉะนั้นธงเป้าหมายอันดับแรกเลยวันนี้คือ GULF ต้องทำทุกวิถีทาง
ๆครับ
เพื่อ รักษา
อืม
และสร้าง
อืม
ประโยชน์ให้กับผู้ถือหุ้น
อืมอ่า
ของตัวเอง ให้ได้มากที่สุดให้ได้ดีที่สุด
อ่า
อันนี้ธงเป้าหมายอันดับหนึ่งเลย
อ่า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 
เขาก็ต้องคำนึงถึงผู้มีส่วนได้เสียของเขานั่นคือผู้ถือหุ้น
อ่า ถ้าให้ลงรายละเอียดก็คืออย่างเอาอันดับแรกคือ ถ้าผลประโยชน์ของผู้ถือหุ้นใช่ไหมฮะอันดับแรกคือเรื่องของผลตอบแทนก่อน ไปลงทุนได้ปันผลจากตัวของกสิกรมาก็แน่นอนก็เป็นผลดีกับผู้ถือหุ้นของ GULF ในแง่ของผลตอบแทนจากเงินลงทุนก็คืออาจจะเป็นดีว i เดนยิวอะไรต่างๆแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือในแง่ของหากว่าไปดูแล้ว อันนี้สมมุตินะ
ครับ
ว่าการบริหารงานไม่เป็นไปตามธรรมาภิบาลต่างๆมันเสียมาถึงตัวของผู้ถือหุ้นใหญ่ก็คือ GULF แล้วผู้ถือหุ้นของ GULF เองก็เสียไปด้วยเหมือนกันนะมันต่อยอดเป็นโดมิโนมาหากัน
คือพี่สุภชัยทราบไหมฮะ
ครับ
ในทุกๆอนู ของการดำเนินกิจการเนี่ย
ครับ
มันสามารถประเมินเรื่องของธรรมาภิบาลได้นะ
อืมอืม
เอาง่ายๆเอาแค่เรื่องของ ตัวแทน
ครับ
ที่มานั่งอยู่ในคณะกรรมการ
อืม
คำถามคือ มันมาจากการวัดสัดส่วน
อืม
การถือหุ้น
อ่า
อย่างตรงไปตรงมาหรือเปล่า
อ่าเออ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 
หรือมันมีการลักไก่
<laughs> เออเออ
มีคณะกรรมการในส่วนที่เรียกว่าอาจจะมานอกเหนือจากโควต้า
อืมอ่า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 เขาเรียกมาแฝงฮะ
ที่ควรจะเป็น
อ่าแฝงมาประมาณนั้น
คือ แค่เรื่องเหล่านี้มันก็ถือเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับธรรมาภิบาลแล้วนะ
อืม อืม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 เออเออ
ว่ามีตัวแทนบอร์ดในจำนวนที่มันสอดคล้องกับสัดส่วนการถือหุ้นหรือเปล่า
อ๋อ อ๋ออ๋อเออเออ
นี่มันก็ตรงไปตรงมาแล้วเพราะมันก็จะเกิดคำถามไง
อืมอืมอืมอ่า
อันดับแรกก่อนผู้ถือหุ้นต่างชาติผมว่าถามแน่นอน
อืมอ่าอ่าถามแน่
ถูกไหมฮะมันก็เป็นประเด็นนะและที่มันก็อาจจะมีผลต่อ valuation ของ KBANK ในอนาคต
อืม
พอมันมีผลต่อ valuation ของ KBANK มันก็กระทบชิ่งส่งมาถึงมูลค่าเงินลงทุนของ GULF
อ่า
นะแล้วมันก็จะกระทบชิ่ง
ครับ
ต่อไปที่
อืม
ความมั่งคั่ง
อืม
หรือว่ามูลค่าเงินลงทุนของผู้ถือหุ้นของ GULF
อ่า
อีกทอดหนึ่ง
อ่าใช่ใช่ใช่
นะฮะก็อย่างที่กราบเรียนว่าธงเป้าหมาย
ครับ อืม
อันดับแรกของ GULF เลยคือ
อืม
ก็ต้องปกป้องแล้วก็สร้างประโยชน์ให้กับผู้ถือหุ้นของตัวเองให้ได้มากที่สุดและดีที่สุด
อืมอืมอืมนะครับนะฮะ